จริงๆไม่มีใครไม่รู้จักมวยไทยหรอกครับ
มวยไทยมันเป็นที่สุดของกีฬา
มวยไทยกับคนไทยอ่ะมันเป็นของคู่กัน
คือมวยไทยเราดังอยู่แล้ว คนที่เข้ามาทำงานด้านนี้ยิ่งเป็นสารคดีอ่ะ ต้องยิ่งจะ หาความแตกต่างหาความแปลกใหม่ จริงๆแล้วอ่ะมันมีอีกหลายอย่างมากเลยที่ คนรักมวยไทยไม่รู้ซึ่งตรงนี้ผมก็พยายามตีความออกมาด้วยคนจริงๆ ห้าคน ตรงนี้ครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก
ทั้งหมดเราทำงานกันเจ็ดวันนะครับเราไปตั้งแต่ภาคเหนือของประเทศไทย ไปภาคอีสานนะครับเพื่อให้ได้หลายๆ location ของเมืองไทย จริงๆต้องบอกว่าทุกที่เราไปอ่ะไม่ได้สะดวกสบาย มีความยากลำบากในการเดินทางกว่าจะเข้าไปค้นพบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอ่ะเราต้องเดินทางขึ้นเขาไปเป็นกิโลกิโลหรือแม้กระทั่งเดินไปในทางน้ำตก ที่ลื่นในป่านะครับ แต่ว่าในระหว่างทางเราค้นพบความสวยงาม ทั้งในแง่ของธรรมชาติ ทั้งในแง่ของวิถีชีวิตของผู้คน ทำให้เราได้เก็บเกี่ยวความประทับใจตรงเนี้ย มาร้อยเรียงในสารคดีเรื่องนี้ครับ
ถ้าเรามีกล้องเล็กอะครับที่มีคุณภาพอย่าง Nikon อะ ในการไปต่างจังหวัดเนี้ยแล้วเราได้คุณภาพไฟล์ที่มันมันดีอะครับ รู้สึกว่ามันก็เทียบกับกล้องใหญ่ได้เลย
อย่างงานนี้ครับเราใช้กล้องของ Nikon เป็นรุ่น Nikon ซี แปด กับ Nikon ซี หกสาม เป็นกล้องที่ประสิทธิภาพสูงแล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ
เพราะมันคล่องตัวการทำงานคล่องตัวกับการถ่ายคนจริงๆ
แล้วผมรู้สึกว่า มันเหมือนการเล่นกีฬาสักอย่างหนึ่งอะเออคือเหมือนการจับกล้อง Nikon อะมันเข้ามือมากๆเลยครับ
อุปกรณ์ที่เรานำไปครับทั้งกล้องทั้งเลนส์นะครับ พอผลลัพธ์ของภาพออกมาแล้วอ่ะผมว่ามันทำให้เราหายเหนื่อย
ที่ผมเห็นชัดเลยก็คือเรื่องของการถ่ายย้อนแสงครับของ Nikon ก็คือกล้อง Nikon อ่ะเขาเก็บ detail ทุกอย่างมาให้เราอยู่ที่ว่าเราอยากได้มันมากน้อยก็ เราก็มาเลือกได้ใน post production อีกทีหนึ่งครับ
อย่างงานนี้ครับเราใช้ถ่ายในไฟล์ระดับสูงสุดก็คือ เอ็น รอ นะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของภาพคุณภาพของไฟล์เนี่ยสูงที่สุดเท่าที่ตัวกล้องจะสามารถให้ได้
อันนี้ครับทำให้เรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่าย ผมคาดหวังนะว่าหนังเรื่องนี้ มันจะ ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยรักมวยไทยมากขึ้น
เป็นหนังที่มีความจริง แต่ก็มีความสวย นะครับ แล้วก็ทำให้คนอยากมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น
ผมคิดว่าทั้งหมดอ่ะมันเล่าเรื่องของ Soft Power ของมวยไทยอ่ะให้คนที่ดูอ่ะรู้ว่าในรากเหง้าของความเป็นไทยอ่ะมันมีมวยอยู่ในระหว่างทางตลอด